กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ อี พี นี้ผมจะมารีวิวเมนูอาหารที่ทำมาจากไข่มดแดงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารชั้นสูงกันเลยทีเดียว มดแดงชื่อสามัญคงเป็น Red Ant นะครับ ส่วนชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Oecophylla นะครับ ก็นี่ครับผมไข่มดแดงนะครับ เป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ แต่ไขมันต่ำและคอเลสเตอรอลต่ำนะครับ ก็เป็นอาหารชั้นสูงที่หากินได้ยากครับ ราคาปัจจุบันณวันที่อัดนี่ทะยานไปถึงกิโลละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว นี่ครับผมเมนูแรกก็จะเป็นก้อยไข่มดแดงนะครับ หรือถ้าเป็นภาษากลางคงเป็นยำไข่มดแดง เมนูที่สองจะเป็นแกงเห็ด ซึ่งตัวเอกจะเป็นเห็ดนะครับ แต่เพิ่มไข่มดแดงเข้าไปเพื่อความนัว เมนูที่สามก็เป็นห่อหมกไข่มดแดงนะครับ สีสันน่ารับประทานกันเลยทีเดียว คลิปนี้จะยังไม่ให้เห็นถึงกรรมวิธีการผลิตนะครับ ก็มารีวิวให้ดูว่าสามารถทำเป็นอาหารอะไรได้บ้าง กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม เป็นแต่แซ่บมากครับ ไข่มดแดงนี่ขาวจูนพูนกันต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียวครับ นี่ รสชาติแซ่บนัว ก็เป็นฝีมือของแม่บ้านผมเองนะครับ ทั้งสามเมนูกันเลย โดยไข่มดแดง หนึ่งร้อย กรัม หรือประมาณ หก ช้อน จะมีโปรตีนสูงถึง แปดจุดสอง กรัม แต่จะมีไขมันเพียง สองจุดหก กรัมนะครับ และยังให้พลังงานถึง แปดสิบหก กิโลแคลอรี่นะครับ แถมยังมีธาตุเหล็กเยอะกว่าไข่ไก่ ส่วนเมนูนี้คือไข่เจียวนะครับ แต่ใส่ไข่มดแดงลงไปด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มความแซ่บนัวอีก กินกับซอสพริกและซอสมะเขือเทศนะครับ เป็นเมนูเหมาะสำหรับช่วงเช้านะครับ ให้พลังงานดีมาก ก็แซ่บนัวกันเลยทีเดียวครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ